จุดแตกหักก็คิดว่าเรื่องเงินเขาบอกเขามีหนี้มาอยู่10 ล้าน 9 แสน เรื่องเงินก็มีแค่นี้แต่เรื่องใจพี่ถือว่าเสียใจแต่พี่ขออโหสิแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกันแล้ว เขาก็ไปอยู่ส่วนเขา อเมริกัน3อันเขาได้ค่าตัวแพงกว่าดาราปัจจุบันด้วย พี่ก็เรียกประชุม AE แล้วก็วางแผนให้เขาว่าจะหาเงิน10 ล้าน 9 แสนให้เขาไงภายใน1ปี ลงทุนฉากเป็นล้านล้านบาท present กับทางช่องอะไรไปเยอะแยะหมดใช่ไหมแล้วอยู่ดีแบบจะมาเทกันอย่างเงี้ยมันมีความเสียหายแน่นอน ทุกอย่างก็จบกันด้วยดีแล้วเราก็จะไม่มีชื่อเขาอยู่ในหัวใจเราอีกต่อไปก็ถึงเวลามันก็ต้องเจอกันและถึงเวลาก็ต้องจากกันมันเป็นกรรมที่มันต้องเจอกัน1 เดือนกับ6 วันสมปองนครไทยสงฆ์ จุดแตกหักก็คิดว่าเรื่องเงินค่ะเงินเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเขาเพราะพี่ว่าพี่ทำเหมือนแม่ทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรที่บกพร่องของความเป็นแม่นะคะ
อืม
เพราะว่าเขาอยากได้อะไรก็จะบอกเขาให้คำแนะนำอะไรเงี้ยทุกอย่าง นะคะซึ่งเขาก็บางทีไม่อยากฟังพี่เหมือนกับเด็กทั่วไปอ่ะแต่เขาไม่มาลาพี่แม้แต่คำเดียว ไม่มาลาเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้มีทะเลาะอะไรกันไหมคะรุนแรง
ไม่ได้ทะเลาะแต่ว่าพี่พูดกับเขา ก็พูดกับเขาเรื่องที่การคบคน นะคะเรื่องที่เขาเข้าไปอยู่ในเขาคิดอยากจะรวยเยอะแยะใช่ไหมการรวยเยอะแยะเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินสีเทาอะไรเงี้ยพี่ก็บอกเขาระวังไม่ได้ว่าทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นเงินสีเทา เขาอยากรวยมากเลยพี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมอยากรวยมากมายเพราะอยากรวยมากเนี่ยมันก็จะดิ้นไปเรื่อยๆไอ้เรื่องแชร์ลูกโซ่เรื่องคำว่าสร้างแบรนด์เนี่ยพี่ก็พยายามจะบอกเขาว่า คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเราจะดูว่าเราเป็นยังไงเนี่ยให้หาดูจากคนรอบตัวเรา5คนเราก็จะรู้ว่าตัวเราเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกคบคนที่มัน มีต้นทุนชีวิต เหมือนเรานะมีต้นทุนชีวิตเท่าๆกันเวลามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเขาก็เสียเราก็เสียไม่ใช่ว่าเราเสียฝ่ายเดียวเพราะวันนี้เนี่ยมหาสมปองเป็นคนมีต้นทุนชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดแต่ว่าเขาไม่ฟังเขามองแต่ว่าเรื่องเงินเป็นใหญ่แล้วก็พอเรื่องเงินมันใหญ่มันก็จะมันทำให้ความคิดของเขาเนี่ยมันหน้ามืดมันปิดบังหัวใจจิตใจอะไรเขาหมดเลยนะคะพี่ก็เขาบอกเขามีหนี้มาอยู่10 ล้าน 9 แสนนะคะ อันนี้เขาบอกว่า พี่ก็ตกใจมากเลย คนเป็นพระมีหนี้ได้ยังไงต้อง10 ล้านกว่านะเขาก็บอกว่าเขาก็คิดดีอ่ะอยากจะกตัญญูต่อครอบครัวก็ไปซื้อที่ดิน ซึ่งเป็นที่ดินสปก.ด้วยนะคะ ไปไล่ซื้อไปเรื่อยๆ จนให้ได้ประมาณเกือบ300 ไร่อะนะคะ เสร็จแล้วก็จะให้ทำยางพารากันนี่ยางพาราไม่ใช่ง่าย มันเป็นเรื่องที่ต้องแบบใช้ความพยายามสูงอ่ะคนไม่เคยทำไม่ได้ง่ายๆ ในที่สุดก็ทำไม่ได้ พอทำไม่ได้เขาก็พยายามขาย เขาบอกพยายามขายเท่าไหร่มันก็ยังขายไม่ได้ นี่มันก็พอกพูนไปเรื่อยๆ เขาก็ไปตอนที่ไปซื้อเขาก็บอกว่าเขาใช้ เงินนอกระบบซื้อ ซึ่งมันก็จะมีดอกเบี้ยตามมา เจอดอกเบี้ยไปเดือนละ300,000 บาท ซึ่งมันหนักมากอ่ะเดือนละ300,000เราเป็นมนุษย์ธรรมดา คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนี่หรือมึงแม่ทุกคนเป็นนักธุรกิจณวันนี้มันก็ยากนะที่จะหาเงิน300,000มาจ่ายดอกเบี้ย แล้วก็เขาก็บอกกับพี่ว่าเขาก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ อะไรนะ อลงกตนะคะที่วัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งท่านก็เมตตาสูงมาก พี่เองก็นับถือแล้วพี่ก็บริจาคที่วัดนี้ประจำนะคะ ก็ท่านก็เลยแบบว่าสงสาร ก็เลยบอกว่าให้ลูกศิษย์คนสนิทเนี่ยช่วยมาปิดหนี้ให้แล้วก็ไปกู้แทนโดยที่ไอ้เงิน300,000เนี่ยคือไม่ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยแล้วเอา300,000เนี่ยมาผ่อนส่งนะคะที่ผ่อนส่งกับเนี่ยลูกศิษย์ของท่านนะคะ ปรากฏว่า เขาก็มีส่งบ้างไม่มีส่งบ้าง สรุปตอนสุดท้ายที่มาถึงพี่เนี่ยเขาเหลืออยู่ เป็นหนี้อยู่10,900,000พี่ก็วางแผนให้เขาเขาก็บอกเขา worry มากเลย พี่เนี่ยมองเขาเหมือนลูกคนหนึ่งเป็นลูกคนสุดท้องของพี่งั้นพี่ทำให้ทุกอย่างเหมือนกับที่พี่ทำให้ลูก พี่ก็วางแผนเขาว่าไอ้10,900,000เนี่ยพี่ก็บอกว่างี้ไม่ต้อง worry พี่เนี่ยเคยเป็นเจ้าของทีวีพูลเก่า พี่รู้จักลูกค้าเต็มประเทศไทย เพราะฉะนั้นเพื่อนพี่ทางนั้นผู้เจ้าของธุรกิจใหญ่ๆ พี่ก็เรียกประชุม AE แล้วก็วางแผนให้เขาว่าจะหาเงิน10,900,000ให้เขาไงภายใน1 ปี พี่ก็ให้โจทย์ลูกพี่ไปทำรายการอะไรก็ได้ ไม่อยากให้เขาหลุดคำว่าธรรมะใช่ไหมเพราะเชื่อสร้างภาพพจน์เขา ก็บอกให้ลูกไปทำรายการ ลูกก็คิดมามีรายการ3 อัน โทรติดที่ตอบออนไลน์นะคะ ก็คือให้เขาตอบปัญหากับคนทั่วไปปัญหาทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่คนโทรเข้ามา อันที่2คือมหาพาสนุกเป็นซิทคอม ซึ่งเขาชอบเขาบอกเขาชอบเป็นตลกนะเขาชอบพี่ก็พยายามเอาของเขามาเมื่อแต่ว่าต้องเป็นซิทคอมที่ให้สาระธรรมะคือสอนธรรมะคนนะคะ ก็ออกอัดเทปไปแล้ว8 ตอนนะคะ ที่อัดไปแล้วนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
ถึงไหนถึงกัน
รายการ ถึงไหนถึงกัน อันนั้นก็เป็นรายการประเภทแบบเอา ช่วยเกษตรกรเป็นการไลฟ์สด เพราะพี่ว่าเขาควรจะทำอะไรเพื่อ CSR ตัวเองด้วยไม่ใช่มาแล้ว จะไลฟ์ขายแต่คอลลาเจนอาหารเสริมอาหารเสริมคอลลาเจนกาแฟมันแบบมันมีแต่กรีดเลือดตัวเองไปทุกหยดอ่ะมันควรจะทำอะไรที่ให้กับสังคมเพื่อจะให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นมา ไม่ใช่ว่าการรีวิวมันได้เงินแยะใช่ครึ่งชั่วโมง rate ของเขาคือ 150,000นะคะชั่วโมงหนึ่งคือ 300,000 แต่มันเป็นการกรีดเลือดตัวเองตลอดเวลา เขาได้ค่าตัวแพงกว่าดาราปัจจุบันด้วยนะคะแต่เขาไม่เข้าใจเขาไปเทียบกับ การรีวิวครั้งหนึ่งซึ่งกรีดเลือดตัวเองทุกหยดนะคะ เขาคิวตอนแรกเราขอ2คิวใช่ไหมต่อเดือนแต่มันก็ให้100,000อันนั้นนะ100,000ก็คือคิวหนึ่ง50,000นะคะแต่นี่มันทำไม่ไหวมันเหนื่อยมันดึกก็เลยขยับมาเป็น3คิวนะคะคือเดือนเราถ่ายแค่นี้3คิวแล้วก็มีรายการโทรติดที่ตอบอาทิตย์ละ1วันและอีกรายการหนึ่งก็คือรายการที่ว่าไปไลฟ์สดขายของ
ออก3 วัน
ก็ 3วันจันทร์อังคารพุธนะคะ3วันเองเนี่ยหมดเนี่ยได้ 250,000 เงินเดือนน่ะแล้วคุณไม่รู้หรือว่ากระแสมันไม่ได้อยู่กับคุณอย่างนี้ตลอดไปแต่นี่เราเซ็นสัญญา2ปีนะเซ็นสัญญา2ปีคุณจะมีรายได้ประจำอย่างนี้ถึง2ปีเรามี
15 นาที
250,000 เราอยู่สบายไหมอยู่สบายแล้วใช่ไหม นี่จะหมดภายใน1ปีพี่ก็วางแผนให้เหมือนกับเป็นลูกหมดทุกอย่างเลยนะแล้วทำไมถึงจะได้อันนี้นะของลูกเอาไปแล้วนะลูกจะให้เขาทำให้เขาได้คือ3ล้านบาทต่อปีถูกไหมตอนนี้ คุณแม่ก็บอกว่า ให้ไปจ่ายหนี้เพราะไอ้หนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากเราเป็นหนี้คนต้องรีบไปจ่ายนะคะโดยเฉพาะหลวงพ่อท่านก็เมตตามาก็เลยให้ไปเอาล้านหนึ่งเนี่ยจ่ายล่วงหน้าคือทำเป็นทีละ3เดือนปีหนึ่งจะจ่าย3ครั้งไปจ่ายเต้ก็จ่ายไปแล้วเรียบร้อย1ล้านบาทโอนไปให้ ทางลูกศิษย์ของหลวงพ่ออลงกตที่วัดพระบาทน้ำพุนะคะไปแล้ว1ล้านบาทนะคะส่วนอันอื่นเนี่ยพี่นี่นะไม่เคยโทรเพื่อนพี่เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทหมดนะเรียนหนังสือด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเยอะแยะไปหมด
กระทบกับงานเราไหมคะ
ไม่กระทบเลยไม่กระทบเลยค่ะก็เพียงแต่ของเต้กระทบทีวีพูลไม่กระทบของเต้เขากระทบแน่นอนเพราะว่ารายการเขาจะต้องมาปรับรูปแบบใหม่สคริปต์ต้องเขียนใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะคะขายลูกค้าก็ต้องมานั่งปรับใหม่เขาคงคิดว่าเขาจะหาปีกอินทรีที่มันใหญ่กว่านี้ได้นะคะ ตามฝันของเขาว่าเขาฝันว่าเขาจะต้องมี100 ล้านภายในก็เขาพูดกับพี่ตลอดว่าหลวงพี่อุเทนบอกเขาจะมี100 ล้านภายใน3เดือน นะคะก็เลยแบบว่าเขาอาจจะยึดคำนู้นไหมคะแต่สำหรับพี่เนี่ยในแง่ธุรกิจมันไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะมีคุณจากไม่มีคุณมีหนี้มา10 ล้าน9แสนเนี่ยแล้วคุณจะมี100 ล้านภายใน3เดือนเนี่ยมันคงไม่ใช่ธุรกิจปกตินะคะแล้วพี่ก็จะไม่ให้ใครคนที่พี่ดูแลเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจอะไรที่มันไม่ปกติสีเทาไม่แต่นิดเดียวพี่ก็ไม่เอาตอนนี้ขอว่าอโหสิกันดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องมาเจอกันนะคะก็ต่างคนต่างจากไปเขาก็จะอวยพรให้เขาโชคดีความฝันของเขาคือเขาอยากจะเป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดัง พี่อยากให้เขาสร้างให้เขาเป็นนักพูดที่ยิ่งใหญ่นักพูดธรรมะที่ยิ่งใหญ่แต่เขาไม่ต้องการนะคะเขาอยากจะเป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดังก็มันเป็นทางเลือกของเขาซึ่งมันตรงเห็นไหมมันไม่ตรงกันสักอย่างเลยพอมันไม่ตรงกันมันก็คุยกันยากเขามองเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่แต่พี่มองว่าเรื่องภาพเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันกินได้นานแล้วก็ยังมีคนแบบไหว้เราอยู่ตลอดแต่เขาบอกเขาไม่ต้องการให้ใครไหว้หรือกราบเขาต้องการให้คนมากอด
ค่ะ พี่ติ๋มเข็ดไหมคะกับการช่วยคนอย่างนี้
อันนี้ ที่จริงก็ไม่เข็ดนะคะเพราะว่าพี่ว่าทุกอย่างมันมีมาแล้วมันก็ไปมันถึงเวลามันก็ต้องมาเจอกันมันใช้กรรมกันนะนี่กรรมก็หมดเร็วมากเลยแค่เดือนเดียวแล้วพี่วุ่นวายมากเลยเดือนนี้ถามลูกน้องสิเกือบจะไม่ได้คุยกับใครในแผนกไหนพอเริ่มต้นน่ะอยู่มา1 เดือนยังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรให้เราเลยก็เพิ่งจะเริ่มต้นมันก็มีเรื่องราวละ ก็สรุปเราก็ไม่ได้อะไรจากเขาเลยนะ แล้วก็เสียเงินไปแล้วด้วยที่สำคัญเงินไม่สำคัญเท่ากับเสียความรู้สึกเขาก็ประกาศแล้วนะคะว่าเขาจะไปแต่เขาก็ลืมมองเรื่องอื่นว่าเขาติดสัญญาที่นี่ต้อง2 ปีนะคะเรามีการเซ็นสัญญากันพี่ก็เราเป็นนักลูกพี่เป็นนักธุรกิจพี่สอนพี่ตอนนี้พี่ไม่ได้ทำแล้วลูกพี่ทำหมดเขาเซ็นกันไปแล้วเราจะลงทุนฉากเป็นล้านล้านบาทเรา present กับทางช่องอะไรไปเยอะแยะหมดใช่ไหมแล้วอยู่ดีแบบจะมาเทกันอย่างเงี้ยมันมีความเสียหายแน่นอนนั้นเราก็ต้องเซ็นสัญญาไว้ก่อน แล้วลูกเขาก็เซ็นไว้อยู่2 ปีนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเขาอะก็ตอนนี้ก็พูดเดี๋ยวว่าขอให้เขาโชคดีแล้วก็เขาเป็นคนฉลาดแล้วก็มีวาทศิลป์ที่แบบคนเชื่อแน่นอนก็ขอให้เขาได้เป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดังตามที่เขาฝันก็เดี๋ยวต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูว่าเราเสียหายอะไรบ้างแล้วก็เงิน1 ล้านบาทที่เราจ่ายไปแล้ว4 เดือนแต่นี่เขาทำได้ยังไม่กี่วันเลยมันคุยกันจบไม่ได้พี่เองไม่อยากให้ฟ้องร้องแต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องฟ้องร้องเพื่อให้มันเป็นกรณีศึกษาของคนทั่วไปพี่ต้องเป็นฝ่ายฟ้องนะคะ <laughs> พี่ต้องเป็นฝ่ายฟ้องเพราะพี่เป็นผู้ที่เสียผลประโยชน์ไม่ใช่เต้นะคะไม่ใช่พี่พี่ก็เป็นแค่ที่ปรึกษาเพราะว่าทีวีพูลไม่ใช่ของติ๋มพี่ติ๋มพันธิพาอีกแล้วเป็นของคุณเต้กันพลนะคะเพราะว่าพี่ยกให้เขาแล้วตลอด
แต่จริงๆเราก็ไม่ได้อยากให้จบถึงในแง่ของกฎหมายอย่างเดียวถ้าเกิดทางพี่สมปองเขามาเคลียร์เรื่องค่าเสียหายอะไรของเราได้มาคุยกันในส่วนของเงินที่เขารับไปแล้วอย่างเงี้ยผมว่ามันมีทางออกอื่นอีกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ทางฝั่งของพี่สมปองเขาด้วยอะครับ
คะ
เห็นว่ามีคนมาหวังผลประโยชน์จากสมปองด้วย
ก็คงมีแยะเลยค่ะคนมีแสงนะคะ คนมีแสงมันก็จะมีคนเข้ามาก็จะเป็นประเภท ปรสิตอะแยะมาก
พอ
<laughs> คือ
แต่ว่า
จะรู้บ้างไหมเอ่ยว่า
กิน สิ่งมีชีวิตที่กินอยู่กับคนสิ่งมีชีวิต
part นี้ผมว่ามันเป็นชีวิตของ part ของเขาแล้วเราก็ถือว่าเราแยกกันออกมาเราขอไม่พูดถึง คนอื่นที่มาอยู่รอบตัวเขาละกัน
เขาเดินจากเราไปเราอยู่ของเราที่นี่แล้วเราก็อยู่อย่างมีความสุขของเราต่อไปจะไม่มีคำว่าสมปองนครไทยสงฆ์ที่บ้านแห่งนี้และทีวีพูของลูกพี่ทีวีพูกรุ๊ปนะจะไม่มีชื่อนี้ปรากฏอีกต่อไปเราพยายามไล่ลบอยู่นะคะตอนนี้ไม่รู้จะลบไปได้แค่ไหนแล้วเพลงที่เขาทำแล้วก็จะออกหมดนะคะแล้วก็ตระกูลนครไทยสงฆ์ก็ไม่ต้องมาที่บ้านนี้อีกต่อไปแล้วไม่นั้นพี่ก็ต้องไปรับญาติเขาอีกเยอะแยะนะคะของเราก็มี ตระกูลสกุลไทยสกุลชัยแล้วก็ตระกูลทีวีพูของพี่คนตามสกุลทีวีพูแยะอยู่แล้วบ้านนี้เราก็คับคั่งอยู่แล้วนะคะ ก็บอกว่าขอให้เขาโชคดีแล้วก็พี่อโหสิให้ทุกอย่างนะคะไม่ต้องมาเจอพี่ไม่ต้องมา คิดถึงพี่อีกแล้วนะคะไอสิ่งที่พี่ทำให้ก็เตือนเขาเรื่องการคบคนนะคะว่า ยังไงก็ตามถ้าเขาอยากจะเดินสายนี้ไปนั้นเขาต้องรู้จักเลือกคบคนแล้วคบคนที่มันมีต้นทุนชีวิตเขาเท่าเราไม่นั้นเขาก็จะเขาไม่รู้หรอกว่าใครเข้ามาให้ตั้งการ์ดไว้ก่อนพี่บอกให้ตั้งการ์ดไว้ก่อนคนที่เข้ามาเพราะตอนนี้เขามีแสงคนจะเข้ามาแยะมากเลยแต่ต้องระวังคนที่จะให้ offer แบบ too much to be true ให้มากเกินกว่าปกติเนี่ยมันเป็นไม่ได้คือมันไม่ใช่ logic ของการทำธุรกิจแล้วมัน logic ของอะไรอะเอาอะไรมันต้องมีเคลือบแฝงนะคะต้อง cut off อะอะไรที่เราเอาไม่อยู่จริงๆเราก็ต้องปล่อยไปนะองคุลิมานี่ก็เป็นโจรนะในที่สุดก็ยังกลับใจได้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ที่เคยผิดพลาดก็อาจจะ กลับใจได้เหมือนกันและที่สำคัญคือเราต้องไม่ทำร้ายกันพี่จะไม่ทำร้ายเขาเด็ดขาดนะเขาอย่าทำร้ายตัวเองเท่านั้นเองก็ยังอวยพรบอกให้เขาคิดดีคิดอย่าทำร้ายตัวเองแต่พี่รับรองได้ว่าพี่จะไม่ทำร้ายเขาเด็ดขาดแล้วพี่ครั้งหนึ่งเขาก็เรียกพี่เป็นแม่ เป็นแม่ติ๋มแม่ติ๋มทุกเช้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะทำร้ายลูกพี่เองไม่ได้แต่พี่ขออโหสิแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกันแล้ว เขาก็ไปอยู่ส่วนเขาตอนนี้ก็พูดแต่ว่าเขาไม่มีแม่ติ๋มในชีวิตอีกต่อไปแล้วเขามีแต่แม่ตาลของเขาเท่านั้นเอง ซึ่งนอนติดเตียงเขาควรจะให้ความรักกับแม่นั้นไม่ต้องมาคิดถึงพี่อีกแล้วเพราะว่าพี่อโหสิทุกอย่างนะคะจะไม่มีชื่อเขาอยู่ในสมองพี่อีกต่อไปทุกอย่างก็จบกันด้วยดีแล้วเราก็จะไม่มีชื่อเขาอยู่ในหัวใจเราอีกต่อไป นะคะแต่ว่าไม่โทษตัวเองไม่โทษเขาก็ถึงเวลามันก็ต้องเจอกันและถึงเวลาก็ต้องจากกันมันเป็นกรรมที่มันต้องเจอกัน1 เดือนกับ6 วันสมปองนครไทยสงฆ์